ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มหากาพย์คู่รักฝั่งตรงข้าม คือถ้าฉันเป็นอีนาคอนฉันบอกเลยว่าฉันกดออกแน่นอนค่ะแม่มีคู่รักมาในทีมขนาดนั้นนะคะ เกมแรกเริ่มต้นมานะคะ เราก็เต้นๆตอแหล่ไปเนาะตามภาษาคนสวยอะแม่เนี่ย ถ้าเต้นแบบนี้สวยมากก็เคลียร์ creep ไปก่อนยังไม่ได้อะไรหรอกเนี่ย เหตุยังไม่เกิดนะคะ อย่าเพิ่งไปบวกกันตัดภาพมาอีกที่ยานกับมูราดบวกกันด้านบนจังหวะนี้เราต้องได้แน่นอนมูราดใช้ skill พลังยิงเข้าไป flicker ยกจังหวะนี้ไม่โดนสัก skill เลย และจังหวะนี้นาคอสก็เข้ามาไปไหนจะน้องสาวคิกซี่ไม่พี่ปาดหลังซะดีๆไว้ อย่ามาใกล้หนูนะคะ และจังหวะนั้นหญิงคิดว่ามูราดจะไม่กลับเพราะว่ามันได้ HP หลังป้อมหญิงก็เลยจะมาทำตัวแบบตอแหลมาดักในพุ่มดีกว่า อย่างน้อยมันต้องมาเคลียร์ creep แน่นอนซึ่งมันเป็นจริงๆค่ะนางมาเคลียร์ creep นี่ไงใช้ร่างซ้ายไปแล้วใช่ไหมยกตานี้อะ ไม่โดนอีกแล้ว skill เป็นอะไรไม่รู้บอกเลยว่า ตานี้เจอคู่รักมันรู้สึกแบบเกลียดแค้นแล้วก็แบบมือสั่นเลยไม่ได้อิจฉาเขาหรอกจริงๆ และความเออถัดมานะคะ เป็นไดไม่ดูเดินมาทำไมตรงนี้รู้ว่าศัตรูมันอยู่สี่คนโอ้ยไอหญิงเอ้ยแทงก็มารับ damage ให้แต่ทว่าอีกฝั่งก็โถมหนักค่ะทำให้หญิงตุยไปโอ้ยจังหวะเหนื่อยใจกับตัวเองเวอร์นี่เป็นอะไรไม่รู้อาหญิงตั้งสติและหญิงจะเอาจริงแล้วมา จังหวะนี้หญิงเห็นข้างล่างมี 2 ตัวจะไม่ยิงเปิด ulti เลยนี่เป็นไงอารัมจับยังไม่ได้ฟื้นฟู HP หรอกจ้าบอกเลยว่าฉันน่ะโปกแรงแซงทางโค้งนะจะบอกให้ เพราะว่าฉันเนี่ยเอาจริงแล้วค่ะหญิงจะกลับมาทวงบัลลังก์จังหวะนี้ก็เคลียร์วอร์ดเอลซูหน่อยนิดนึงอีนี่มันมองเห็นบ่อย กลับมาที่เลนล่างเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราจะย้ำอีเลน carry นะคะไปไหนคะมันอยู่ในพุ่มโอ้โหแม่ มัน ulti แล้วก็ออกไปเลยอะ flick เมื่อกี้แต่อารัมเราก็จับไว้ได้นะคะ ดีที่ไบโอเราจัดการมันไปได้ แต่ว่าตานี้บอกเลยนะคะว่าเฮเลนฮิวไม่ขึ้น ทั้งที่หญิงยังไม่มีตับฮิวนะจ๊ะเกมแรกตาว่านี้อีนาคอสพยายามเข้ามา แต่หญิงกด skill 2เมื่อกี้อาใครดูไม่ทันเดี๋ยวไปดูนี่แกสังเกตดีๆนาคอสตอแหลมากเข้ามาดีนะที่หญิงกด 2 ย้ำๆมาอีนาคอสเด้งดึงและทีมเราก็ยิงตายไป เอาดีๆ ตานี้สงสารเฮเลนมากดูดีเห็นปะเนี่ยยิงแค่กด 2 1 แล้วก็ skill 3 ก็ตายแล้วอ่ะเพราะว่าอะไร เพราะว่านางแบบว่าฮิวเลือดไม่ขึ้นนะแม่อะจังหวะนี้หญิงก็เลยมาดักนะคะทำการยกเอลสูแล้วก็กดยังไม่มี ulti จ้ะเนี่ย ulti เพิ่งมาก็เลยจะเปิด ulti นะคะ ตานี้ แต่ทว่าเหมือนอีกฝั่งจะไม่ตายแต่ดีที่ไวโอเลตของเรานะคะทำการเก็บอีกฝั่งมาได้1 kill นะก็คือ เอลสุนะคะกลับดีกว่า คือตานี้อีกฝั่งเฮเลนเขาออกเป็นเวทเลยนะทุกคนแต่ว่าฮิวไม่แรงดูดิเห็นปะเนี่ยปกติมันมีก่อมี HP ขึ้นเต็มแต่มันฮิวได้นิดเดียวจริงๆ ถ้าใครไม่ดูนะคะ ลองไปเล่นดู patch นี้ ไม่น่าเล่นเฮเลนนะ เพราะว่าอันนี้หญิงแนะนำจากใจเลย ซึ่งก่อนจะกลับบ้านนะคะ เราควรเคลียร์ creep ทุกครั้งนะคะ เลนใครเลนมันอย่าทำให้เพื่อนหนักใจนะจ้าใครเล่น mage จังหวะนี้เหมือนเห็นเอลสูมันซูมอยู่แถวนี้ค่ะ ลิงหญิงก็วิ่งไปตีมันนะคะหญิงก็เลยเปิด ulti ตามแต่ทว่าเห็นอะไรไหมเอออีมูลาดมันดักอะแม่โอ้โหแล้วมันก็ปาดสาวสวยอย่างเราตายไปในที่สุด oh my god ตายได้แบบตอแหลมากค่อยๆคุกเข่าลงแล้วก็ตายไปอ่ะจังหวะนี้อีนาคอสแม่ มันล้วงหญิงคาบอกซึ่งหญิงก็กด ulti กดทุกอย่างเท่าที่มีแล้วค่ะ แต่ damage นาคอสแรงจริงนะคะปาดเราดอกเดียวตายเลยอ่ะอีนาคอสมึงเตรียมตัวนี่ ทุกคนเห็นอะไรมะ เมื่อกี้ดูไม่ทัน คือให้ทุกคนสังเกตนะคะ นาคอสมันโดนอารามจับหญิงก็เลยเปิด ulti แล้วก็วิ่งเข้ามาเนี่ยตรงนี้เห็นปะอีนาคอสมันก็เลยแบบมาทางนี้พอดีอ่ะมันก็เลยตายค่ะ สมน้ำหน้าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวค่ะ แล้วก็จังหวะนี้เหมือนเห็นเอลสู HP น้อยหญิงเลย flick ยกเข้ามาดอกนี้เอลสูก็ตายไปแต่ทว่าอีมูราดเอาหญิงอีกแล้วค่ะตายค่ะบออีกแล้วอ่ะหญิงจะจำอีมูราดไว้อย่าให้หญิงเจอหน้าเกมนี้อ่ะอย่าให้เจอหน้านี่ไงล่างซ้ายมาอยู่นี่หญิงยกนี่ตายไปซะเถอะอีมูราดไปไหนไปไหนนี่ไงล้วงคืนไปไง อย่ามามั่นกับคลิกซี่ค่ะแม่ หลังจากที่เราโชว์ความเอ๋อไปนานนะคะ เราก็มาโชว์ความเทพบ้างก็ไม่ได้เทพหรอกแม่ มันเป็น damage ของคลิกซี่อะหญิงก็ ulti แล้วก็ flick แล้วก็ skill 2ยกแค่นี้ค่ะ อีกฝั่งก็ตุยหมดละซึ่งแบบ นางเป็นลูก GM อะ damage เยอะทำให้เพื่อนตามง่ายนะคะ เหลือแค่การีในการกันบ้านซึ่งนางก็กันไม่ได้หรอก โอเคค่ะ มาหากลับเจอคู่รักและการเล่นเอ๋อของตัวเองก็จะมีประมาณนี้ไปละเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย